สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้คนภูคำที่พามา หาของป่าพี่น้อง มื้อนี้ขึ้นภูพาขึ้นภูหาของป่า แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิได้อีหยังนะเดี๋ยวจังถาเบิ่งนำกันพี่น้องนะก่อนอื่นสิพามาเบิ่งกันแนวเอาไปนำมื้อนี้พี่น้องใส่อีหยังแหน่ นี่ก็คืออุปกรณ์พี่น้องอุปกรณ์ที่ใส่ไปมื้อนี้นี่ขาดบ่ได้พี่น้องเนี่ย นี่ขาดบ่ได้ห่อข้าวเด้อพี่น้องนะห่อข้าวกับ ปิ้งเนื้อนะครับมี ยากันยุง กระสอบปุ๋ยพี่น้อง กับมีดน้ำตะกร้า ครับอันนี้พี่น้อง <laughs> ผ้ายาง ผ้ายาง พี่น้องหลายคนอาจจะสงสัยว่าผ้ายางเอามาให้หยังอันนี้เอามาเป็นอัน เสื้อกันยุงพี่น้อง <laughs> เสื้อกันยุงถ้าฝนตกก็กันฝนได้น้ำนะ โอ้แมงใหม่กันหลายหลายเอ้า มื้อนี้สิบานหยังจังไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องไป ครับพี่น้องนานี้ทั้งผู้กัด น่าอยากน่ากินหลายเด้ช่องนี้น่ากินหลาย นะ อย่างเช่นพวก ผักต่างๆนะพี่น้องว่าจะเป็นผัก คอนแคน นี่แนวหนึ่งสิพาไปหามานี่ ผักคอนแคนยอดสาร หรือว่าเห็ดพี่น้องเห็ดปวกเห็ดปวกก็กำลังออก จะไปสวยปานนี้ เห็ดปวกอาจจะบ่คือพี่น้อง เมื่อส่วนใหญ่เขาจะไปไต่เอา ไป ขึ้นภูนานี่ต้องระมัดระวังนะพี่น้องนะอันตรายก็หลาย ว่าจะเป็นสัตว์มีพิษต่างๆ พวกงูพวก ขี้เข็บแมงงอดพี่น้อง ตะขาบแมงป่องนี่แหละ ต่อแตน อันนี้ล้วนจะเป็นอันตรายแล้วก็พวก หนามต่างๆพี่น้องกับพืชมีพิษ ช่วงนี้ก็ มีหลาย โดยเฉพาะเขาเอ่ยอย่างไร หญ้าบ้ง หญ้าบ้งเนี่ยอันตรายปวดแสบปวดร้อนพี่น้อง นี่คือไวภูเขาพี่น้อง ไว้นี่เกิดอยู่เทิงภูเขาพี่น้อง อันนี้ก็คือโพนพี่น้องโพนที่เฮาสิมาหาเห็ดมันนี่แหละ ลักษณะของโพนสิเป็นโพน นี่พี่น้องโพน ดินแดงๆพี่น้อง เห็ดปวกเห็ดปวกหรือว่าเห็ดโคนมันสิออก อยู่รอบๆเพิ่นถ้าเพิ่นออกนะพี่น้อง แต่โพนนี่คือที่บ่ออกดอก โพนหน่อยหนึ่ง โพนนี่เป็นจังได เอาก็หาเบิ่งอยู่รอบๆนี่เนาะ เดี๋ยวมันก็บ่ออกอยู่น้ำโพนครับแน่มันก็ออกอยู่น้ำตั้งขา ไปต่อพี่น้องบ่ออกแถวนี้บ่ออกมันสิเป็นน้ำไฟใหม่บ่จักพี่น้อง เอาพี่น้อง ย่างมาได้พักหนึ่งพี่น้องก็มาพอเนี่ยเอาแล้วย่างแรกพี่น้องมื้อนี้ ของแซ่บอีกอย่างหนึ่งของบ้านเฮาพี่น้อง นี่ก็คือเห็ดซบหมูพี่น้องเห็ดซบหมูหรือเห็ดดังหมูล่ะพี่น้อง นี่ ดังเวอร์หมูพี่น้อง หลายพี่น้องออกหลายอยู่ ยาวขึ้นไปพูน ปาดเอาจังซี่พี่น้อง บีบน้ำออก หาเอาแต่ดอกมันใหญ่น่ะเพราะว่าสิพ่อไปละหน้าหลาย สิพ่อหลายอยู่ดอกพี่น้องต่อไปเนี่ย บีบน้ำมันออก ปาดเอาแต่ใบจังซี่แต่ดอกจังซี่พี่น้อง เห็ดชนิดนี้เพิ่นสิออกอยู่น้ำอัน ไม้พี่น้องน้ำขอนไม้ขอนไม้แห้งเนี่ยถือฝนมาตี ออกดอกมาเป็นลักษณะนี้แหละพี่น้อง นี่คือดอกน้อยอยู่เด้พี่น้องเนี่ย ดอกน้อยดอกนมอยู่เอาบ่ทันเอา จงไว้นี่ละหามีผู้ขึ้นมาใหม่พี่น้อง ดอกใหญ่พี่น้องดอกใหญ่ หลายอยู่เด้ทางนี้ ดอกนึง แล้วก็ไปพ่น มาพออีกอย่างหนึ่งนะพี่น้องเป้าหมายเฮามื้อนี้เฮาสิหามื้อนี้ก็คือ เดี๋ยวเห็นเบิ่งพี่น้อง อันนี้ก็คือผักขอนแคนพี่น้อง ผักขอนแคน นี่ เอา หักเอาหยอดซะก่อนพี่น้องนี่ ผักขอนแคน รสชาติเนี่ยสิคล้ายๆกันกับหน่อไม้ฝรั่งพี่น้องแซ่บกว่าหน่อไม้ฝรั่งมีกลิ่นหอมเนี่ยกลิ่นหอมกลิ่นเอกลักษณ์มันผักขอนแคน นี่พี่น้องสำหรับอันนี้ก็คือ พืชมีพิษพี่น้องนี่ละเอิ่นใบบงหานพี่น้อง ถ้าเขาไปสัมผัสใบ ทันผิวหนังเขาถือมองใดสิปวดเสียบปวดห่อนเลยพี่น้องอันนี้ต้องระมัดระวังเด้อ นี่เป็นใบข้นๆจังซี่นะพี่น้อง เอามาพอเห็ดดังหมูอีกแล้วพี่น้อง เห็ดดังหมู แต่บ่หลายปานใดเดี๋ยว ขอตัวเก็บจะเข้าก่อนพี่น้อง นี่อีกอย่างหนึ่งพี่น้องที่สามารถกินได้พี่น้องผักอีหลอกพี่น้อง นี่ผักอีหลอก นี่พอดีพอดีเลยพี่น้องแต่บ่เอาบ่มันเป้าหมายเฮา โอ้พี่น้องมาเบิ่ง <laughs> เห็ดดังหมูหมูนี่มีแต่ดอกใหญ่พี่น้อง นี่เอาได้เบิดพี่น้องถ้ามันบ่ทันเปื่อย นี่ ยังมาพอหอยขี้ลิงพี่น้อง เป็นหอยภูเขา รสชาติดีอีกหอยอีกชนิดหนึ่งนะพี่น้องเนี่ย นี่ก็คือ ต้นสารพี่น้อง นี่ต้นสาร นี่ สามารถกินได้พี่น้องเนี่ย แซ่บที่เขาจะไปปลูกประดับมันนะพี่น้อง ปลูกประดับน้ำโรงแรมหมูสุเมือนอยู่กรุงเทพฯพุ่นเด้พี่น้อง อยู่ในเมืองใหญ่ๆพุ่นเด้ นี่ต้นสาร นี่ ยอดอ่อนเพิ่นสีนี่รสชาติจะคล้ายๆหวายพี่น้องออกขมนิดๆพี่น้อง มาพ่อนะเอาอีกแล้วพี่น้อง อันนี้ด้านหลังผมนะ นี่ก็คือผักขอนแคนพี่น้องนี่ ที่พาเอาแต่ที่แหลกเดี๋ยวเฮาหักเอาได้ยอดอ่อนพี่น้อง ใส่ตาไปเลย เวลาเฮาพักเฮาก็จังหลอมพี่น้องเฮาจัง ตีเอาแต่ยอดมันพี่น้องหักเอาแต่ยอด ที่ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ก็ว่าเรามียอดพี่น้องเดี๋ยวหาต้นน้อยมัน ไปย่างต่อบาดนี่ พอเห็ดดังหมูอีกแล้วพี่น้อง เอาไปปูนะพี่น้อง โอ้ นี่ก็คือ หน่วยของอันผักขอนแคนพี่น้อง เป็นหน่วย นี่ แซ่บเด้อพี่น้องนี่ กินเปลือกมันพี่น้อง นี่ ทรงคือสิมาแต่เห็ดดังหมูเลยพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ฮะเก็บเห็ดดังหมูพี่น้อง นี่ตัวดอกใหญ่ๆสู้เลย พออีกแล้วพี่น้อง เห็ดดังหมูเก่าล่ะ สงสัยสิมาถ้าเห็ดดังหมูแล้วมันนี่ อีกหนึ่งเห็ดพี่น้อง ที่สามารถพบพ้อได้หน้านี่นะพี่น้องนะเห็ดหูหนูพี่น้อง หลายพี่น้องเห็ดหูหนู นี่ก็กินได้แซ่บคือกันพี่น้องเก็บอย่างเดียว เป็นเห็ดกินได้ มาพี่น้อง <coughs> ระวังนางเศร้าเมื่อยนี่ มะลิ ถ้าเขาจะไปยังสีมันเกะกะพี่น้อง คือมะลิใบนี่แหละ ใบพะก้อนแค้นออก เอาแต่หมอมันกินได้พี่น้องหมอกินบ่ได้เอาบ่เอาไป นัก เอาซ้ำนี่แหละแต่ละหยอด เอานะพี่น้องว่าสิไปต่อกับบ่คือดอก ว่าสิไปหาเห็ดกับบ่ทันคนดอกพี่น้อง เอามาสรุปผลงานเบิ่งพี่น้องว่ามื้อนี้มีแนวใดหยังแหน่ นี่พี่น้องแนวใดอยู่ในตานี่ละส่วนหนึ่ง อัน หน่วยผักคอนแคนพี่น้องเขียวๆนะเป็นพวงหน่วยผักคอนแคนเห็ดหูหนูน้ำพี่น้อง ครับอันนี้พี่น้อง อันนี้ก็คือ เห็ดดังหมูพี่น้อง ไปลวกแล้วก็ก้อยพี่น้องแซ่บคักเด่นโอ้แซ่บ มันสิคล้ายๆ เห็ดตาโลพี่น้องคล้ายๆเห็ดตาโล เอาคลิปนี้ก็จะไว้ซ้ำนี้ก่อนนะพี่น้องก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปพี่น้อง คลิปหน้าสิพาเพื่อนหยังจึงถาเบิ่งพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ